ล้างถ้วยบ่เป็นไหม
ซื้อเอ็กหยิบซื้อไป
เอาเงินไปซื้อให้แน่
ทำคลิปอีกแล้วบ่
เออ
อย่าโดนได
โอ้ไม่อยากให้ไปเอ็กกี้ไปนานว่ะ บ่าวไทโส้สวัสดีครับรอครับรอคุณนาก็ด้วยนะครับ
ขอเงินนะ
ดังร้านค้าเสีย
10 บาทนะ
เดี๋ยวว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้แม่มต่อยล้างถ้วยล้างชามนะครับผมทำความสะอาดให้กับอาทิตย์นะครับ
นี่ยืมเงินนะ 10 บาทนะ
FC ก็เป็นเรื่องราวดีๆครับของทีมงานเรานะครับผม
นี่ร้านค้า
แจรถไอ้เพี้ยน
ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ครับผมทำหน้าที่
มีสกอตไบรท์มันล้างไม่ได้นะ
เอ็นในก็กวาดสถานที่ตอนนี้ผม ส่วนแม่มต่อยก็ล้างถ้วยล้างชามนะครับ เคลียร์สถานที่ให้กับบ้านของอาทิตย์นะครับผมให้เป็นน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับผมรวมทั้งต่อเพลิงครับต่อเพลิงมาอีกครับผมอีก เพิ่มพื้นที่นะครับ
ครับ
ทำห้องน้ำด้วยครับห้องน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับผมเพื่อจะได้ขับถ่ายได้สะดวก
โอ้ยรอคุณน่ะก็ได้ไม่
ครับไปรอครับรอครับรอ
อ่า
รอรอ รอหรอวะ
รอ
รอกูนะกูได้
เออ
ตอนเดียวสาวดองดีด
มีเปียอเนี่ยเจตาเวียนีเสียไม้ก็เจ้าก็เศร้าดงดิดพันวานนะครับผม
ปันวง
<laughs> ภาษาโซนะครับผม FC
บ่ปันละวง
อาบันไหมโอ้ยวัน เฮ้ยไปรีบไปรีบมาเลยเอกกี้
ระวังปลั๊กไฟกับน้ำดู
อะไรนะ
ระวังแม่เด้อนะน้ำ
นี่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 
ไม่เป็นไรแม่มันต่อยชอบ
ชอบอะไรไฟช็อตน่ะ
เหรอ <laughs> เออไอ้
มันบ่ได้ทอดหนูหรอ
เพี้ยนรถมันเป็นยังเพี้ยน
เฮ้ย แต่ว่าผมก็จะ เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอกไปซื้อ
เราก็มาเคลียร์สถานที่นะ FC
สกอตไบรท์ให้นะไม่มีสกอตไบรท์นะมีแต่ฝอยขัดหม้อก็ขัดค่อยๆขัดไป
ใช่ใช่
จัดระเบียบบ้านใหม่
โอ้นี่อยู่
Renovate
เออ
ในกระปุกผมนี่
ด้านในน่ะตัวทีวีก็มัน พิชิตไม่ดูก็เอาขึ้นรถ
โอ้
ไปนะ
อยากดูอยู่ครับแต่ว่ามันดูมันไม่มีกล้อง
ทีวีบ่ ฮะ ไม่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 อันไหนพอทิ้งก็ทิ้งเลย
โอ้
อีกแล้วเนาะ
มันลกมันลกเชื่อทิ้งเลย อันไหนใช่อันไหนพอทิ้งก็ทิ้งได้ด้วย
เออ
ผมสั่งแล้ว
นี่
อยู่ตรงนี้
ปืนเจ๊เหรอ
บ่ได้บ่ได้เพิ่นว่า
ได้ไหม
ไงทิ้งไว้ทำไมอะกี่กันเนาะ
ได้ครับ
ดูไม่ได้
ทิ้งเลยเนาะ
เลย
ผมว่าตัดตัวนี้แล้วก็ตัดสายตัวนี้ให้แต่โซ่ ให้เบา ให้โซ่ตัดอีก
ก็ด้านนี้นะฮะ ก็บาทชู่เนาะ
ครับผม
ทำความสะอาดนะครับพี่น้อง
บ่าวไทโซ่
เคลียร์ก่อน
เคลียร์นะฮะ
เดี๋ยว
ไม่ พี่ทิศต้องหาแม่บ้านแล้ว
โอ้แม่บ้านเนี่ยหายาก เป็นแสนโน่นโอ้ย พี่บ่าวได้ยัง
พี่บ่าวก็ยังไม่ได้
เอ้ย เราคอเดียวกัน
เนี่ย ไม่แต่ผมคบอย่างนี้ผมว่าผมได้นะ
อืม
ว้า
เราคอเดียวกัน
น่า
เออ
น้ำอันนี้เอาอะไรมาพันหน่อย
จะตัดเลยลากจะตัดเลยบอกไง
ก็เอาอันนั้นดิเอาไอ้สากเทปใส่เทปดันน่ะมันพันน่ะ
เอาท่อตัวนี้แหละครับตัดท่อตัวนี้ชุบ คือตัวนี้แหละครับ
ตัดซุปใส่ให้เพื่อนแน่
โอ้โอเค
โอ้ปวดแขน
ทำไม่ได้เลย
ล้างถ้วยน้ำไหลได้ค่ะ
พี่บ่าว พี่บ่าวได้ลูกจากคนเลย
ลูกเมียยังไม่ได้
บ่ได้บ่มีบ่มี
เอา พูดยังไง อาทิตย์ลงมาเลย ลงมาเลย เรา
พูดจาหยาบคายมาก
หยาบคายมาก ตบปากเลยนี่ ตบปากเลย เมียไม่มีให้ลูกมาจากไหนนี่
ได้ลูกจากคนแล้ว
บ่มีลูก บ่มี
เออ
หยาบคายนะพี่
พูดจาหยาบคาย ตบปากเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ ครับ ผมขอโทษครับ
เมื่อที่พูดแบบนี้ต้องตบปากเดี๋ยวนี้เลย
ครับ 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 ขอโทษครับ
น้ำไหลบอกแม่
ล้างถ้วยน้ำไหลแล้ว
อาทิตย์พูดจาหยาบคายครับ FC
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เออ แล้วไป
ทนไม่ไหว
นี่นะ ตอนแรกยังไม่เห็นเนาะ พวกเราพอดีรื้อ
ไม่ได้เปิดเข้าไปดูบ้าน
พอดีรื้อตรงนี้ออก โอ้โห อะไรนี่
ไม่ใช่ เวลาวัยรุ่นมาอย่างนี้
มีวัยรุ่นมาตรงนี้เหรอ
ขึ้นมาอยู่กับผมเนี่ย ผมกินข้าวเจ้าแต่ก่อนก็หมู่บ้านขอมาให้เนาะ ญาติพี่น้องขอมาให้ ผมก็
ข้าวเหนียวก็นึ่งบ่พี่
ข้าวเหนียวยังเลยครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวยังไม่ได้นึ่งเลย
ที่พูดจาแบบนี้ผมรับไม่ได้ครับ FC
ครับ
ถามมาถามเพราะว่ามีลูกหรือยัง
เราทำให้นี่สูงกว่าเดิมเนาะ
ผมโมโหมากเลย ถามว่ามีลูกหรือยัง เมียยังไม่มี จะให้มีลูกยังไง
สูงกว่าเดิม
อาทิตย์นี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไม่ใช่นะ เวลาผมเข้ากุสุมานเนี่ย
ถามได้ไงว่าผมมีลูก
ใช่ ผมก็
เมียยังไม่มี
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต่อไปห้ามพูดนะ
พี่น้อง
เออ โอเค
ขอบคุณมากครับ
โอเค เอาแจ๋วแจ๋ว
บ้านของพี่ทิศนี่อาจจะล่าช้า
โอเคครับผม คลิปนี้ก็มาเคลียร์พื้นที่นะครับผม
เนื่องจากมันได้ใช้
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ FC นะครับผม FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมครับ รอคุณนะคุณใดนะครับ สวัสดีครับ
ว่าเราจะทำยังไงนะครับเนาะ มันไม่ใช่